สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงเพชร ชาแนล นะครับ วันนี้ก็จะมาทำเมนูลาบปลานะครับ ลาบปลานิลนะครับ FC นี่ก็สับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีหอม มะนาว ก็พริก กระเทียมครับ เอาไว้กินกับพี่น้อง คอยติดตามดูนะครับ ก็จะไปคั่วก่อนนะครับคุณ FC ใส่หม้อไปเลยครับ เราก็มาคั่วนะครับคุณ FC ก็ใส่เกลือไปแล้วนะครับ นิดนึงนะครับ จะได้ไม่คาวนะครับ ก็สุกแล้วนะ เราก็จะมาปรุงนะครับคุณ FC ก็น้ำมะนาวใส่ก่อนนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ไม่ใส่ก็ได้นะครับคุณ FC เราพริกขั่วลงไปครับ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ ไม่ชอบเผ็ดก็ใส่น้อยนะครับ แล้วแต่คนชอบ คั่วพี่น้อง ใส่รสนัวลงไป ใส่น้ำปลาร้านิดนึงนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ใส่เยอะนะครับ ปลา คนๆ ครับ ทำง่ายๆ นะครับ เสร็จแล้ว โอ้โห กลิ่นหอมนะครับ ก็ทำแบบง่ายๆ นะครับ นี่ก็ใส่หอมลงไปเลยนะครับ ก็มี หอมชี แล้วก็ใบมะกรูดด้วยนะครับ มันจะได้หอมเนาะ เป็นไงครับ FC กลิ่น หอมมากเลยนะครับ ชิมดูก่อนครับ เป็นไงเนาะ อร่อยไหมเนี่ย แซ่บๆ เป็นว่าพอดีแล้วครับคุณ FC นี่ก็ตักใส่จานนะครับ ตักใส่จานเลยครับ ลาบปลาแซ่บๆ พี่น้อง คุณ FC เป็นอันว่าเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราก็แต่งไปเลยครับ นี่กระเทียมเลย กระเทียมครับ กินกับพี่น้อง แล้วก็พริก สด เป็นไงครับคุณ FC หน้าตาน่ากินไหมครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องลุงเพชรชาแนลด้วยนะครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ